ไม่ต้องค่ะไม่ต้องมาเร็ว
แม่เต้าอยู่ตรงนี้ค่ะ หวัดดีปา หวัดดีค่ะโหล สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะแม่เกดฝากติดตาม ช่องร้านผ้าแม่เกดด้วยนะคะ อยู่ยูมาหาดใหญ่วันไหน ไม่แน่ใจค่ะ ต้องพี่เจนน่าจะ อ่าทำธุระที่ต้องส่งเสร็จก่อนนะคะ อยู่จิ้นบรรยายนี่เอง ขอบคุณค่ะ ติดตามแล้วค่ะแม่เกด อ่า ช่องช่องร้านผ้าใช่ไหมลูกจ๊ะเอ๋ช่องร้านผ้าแม่เกดนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อีกช่องหนึ่งใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณยาย
ไม่ต้องมาเร็ว ไม่เจ้า ไม่เอาเอามาเอาอะไรคะ
เอาอะไรก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเร็ว
ไม่ต้องไปไหนคะ
ไม่ได้ไม่นั่งเร็ว
โอเค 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 อ่ะ ไม่ต้องไปไหน
แล้วที่เร็ว
ไม่ต้องไปไหนคะ อืม ตาเอก เอ เอฟ ซี ดูน้องด้วยแหละ น้องเล่นอะไรคะ
ทีมที่ต่อค่ะ
อ๋อ ติดต่อค่ะ ต่อน้องตอบเป็นไหมคะ
ถ้าเป็น
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ หลานแม่เต้าเก่งมากค่ะ
น้ำมันเหลืองนี้ก็เป็นมันดุน
อะไรนะคะ
มันนี้ก็เป็นมันดุน
อ๋อ วางตรงนี้เดี๋ยวมันหล่นใช่ไหมคะ โอ้ติดตามทุกช่องทางแม่เกดขอบคุณค่ะแม่เกดอ่ามี อีกช่องหนึ่งก็คือร้านแม่เกดนะคะฝากติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ เจนนี่จัดบ้านอยู่ค่ะจัดตึกอยู่ค่ะ อยู่นะคะพี่แฝกอย่าโทรมานะคะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
อืม
ว้าย ว้ายโอ้ยมีสีอะไรบ้างคะ งูมีเยอะจังเลยค่ะ ไหนต่อแม่เต้าดูดิ ต่อแม่เต้าดูหน่อยค่ะ แม่เกด อ่านน้องหน่อยแม่เกดอยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ทุ่งสงค่ะ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ค่ะนาลี่ไปไหนคะนาลี่ทำงานอยู่ค่ะ ทำไมถึงได้มาเลี้ยงหลานคะปกติไม่เห็นก็หลานมาใต้นี่คะ หลานมาตุงส่งค่ะแม่เกดก็เลยอยู่กับยูจินนะคะเพราะว่าแม่จินทำงานอยู่นะคะ
เราอย่างนี้ด้วยไว้ว่าหิวอ่ะ
อ๋ออยากไปบ้านอยู่ๆเหรอคะ
แม่ไม่ต้องไป
ไปไปไป ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวไม่ต้องปิดแอร์ก่อนค่ะ โอเคค่ะ ไม่ต้องจับไหม
จับค่ะ
จับค่ะเดินค่ะโอ้เก่ง
ลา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 
เก่งจังเลยค่ะอ่ะเดินไป เดินไปค่ะ ไปบ้านอยู่ๆเหรอคะไปกินเน้นๆดีกว่าไม่ต้องว่า
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะไม่ต้องจับ หนึ่งสอง
อยากกินเล่น
จ้ำโอ้เก่งจัง
อยากกินเล่นเล่นแล้วอ่ะ
กินน้ำกินเน้นๆไหมคะ
กินน่ะ
กินห้ามาเลยห้า
นั่นนั่น
มาเลยห้าเดี๋ยวไม่เท่าให้ห้า
นั่นนั่นนั่น นั่นไม่มีฐานอ่ะ ฐานบ้านไหนอ่ะอุ้ยใครตัว
มาห้า
ใครตัวอ่ะ
ไก่ตดอาหารตัวเองนั่นแหละตด <laughs> ไก่ตด ไก่ตด ไก่ตดคะ
ตัวตาตา
ไก่ตดค่ะ
ตาตา
เอาเป็ดกับข้าบอ่ะไม่ต้องยกค่ะ ไม่ต้องช่วยค่ะเอ้ยหนึ่งจงจ้ำหนึ่งจงจ้ำหนึ่งจงจ้ำ
ไม่เอาว่าของหนู
เออไม่เอาผ้าขนหนูแต่ว่าเอาผ้าห่มค่ะอ่ะลูกอ่ะ ได้ไหมคะ โอเคไหมคะ อะ
มากินข้าวเหรอ
กินข้าวเลยเยอะบอกเพื่อนกินข้าวมันก็กินข้าวเพื่อนกัน ต้มปลากับข้าวก็เลยกินนะ ต้มปลาทูเลยว่าไปวัดก็วุ้นไว้เลยน้ำจีนก็ทำ ทำทุกวันเลยกับข้าว แต่ว่ากินไม่ได้หมดนี่นุ่มจีนก็ซื้อมาโลละเจ้า ข้าวไม่ได้หมด แม่อยู่ตรงไหนแม่อยู่ แม่อยู่ตรงไหนหมู่บ้านฟินเลโอค่ะลูก ไหวใกล้เจ้ามิตรไม่ได้ใกล้กับลั่น <laughs> เหล่ลั่นกด ไหวใกล้เจ้ามิตร เนาะไม่เต้าขายส้มดีกว่า ขายได้ไหมคะ
อยากเล่นอันนี้อ่ะ
แต่ยูกินนมให้เสร็จก่อนแล้วมาเล่นนะคะกินนมให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไม่เต้าให้เล่นนะคะ โอเค ที่บ้านค้ายเรียกว่าเมเต้าค่ะใจกรอยใหญ่มีไล่คุณลูกใหญ่น้องเมก็คือใหญ่น้องเมเต้าก็คือใหญ่เม็ดพี่เมเต้าก็ใหญ่มดนะคะก็เรียกเมเต้าก็คนเดียวนะ ใช่ค่ะเมตาโอ้เมตาช่วยขอบคุณค่ะ เมจินฝากอยู่จินไม้ค่ะอยู่บ้านเดียวกันนี่ลูกแต่ว่าพี่จินนั้นทำงานอยู่ลูก ซึ่งเมตาก็จะอยู่อยู่กับอยู่จินมาค่ะไม่ใช่ว่ามาเลี้ยงล้านนะก็เรียกว่า คืออยู่ชมล้านนะเพราะว่าล้านมาห้านะคะขอบคุณค่ะว่าใจส้มค่ะ คือชมล้านคือว่าไม่ได้เลี้ยงแต่ไม่ถึงว่าดูแลเพราะว่าคิดถึงเขาก็คือยุบเข้ามากๆนะคะช่วงวันนี้เขามากันเลยต้องยุบเข้ามากๆเดี๋ยวบอกว่าเขาไปได้ลาวเขาไปกรุงเทพลาวใช่ไหมคะต้องมีเวลาก็จะอยู่กับเขานะคะ เมตาช่วยมาขอบคุณค่ะ มีเวลาก็จะมีเวลาก็จะอยู่กับเขาตลอดแต่ถ้าช่วงที่ล้านไม่อยู่ลูกไม่อยู่แม่เกดก็จะไปกับเพื่อนมั่งไปได้อะไรกินมั่งถ้าลูกอยู่อ่ะแม่เกดก็จะมีเวลาให้ลูกเรียกว่าก็พี่เจนพาไป เดี๋ยวส่วนแกพาไปกินข้าวที่เดิมวันนี้ก็อยู่กับอยู่ชิ้นตังวันแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกไปหาได้กินกันก็คือจะมีเวลาให้ลูกกับล้านนะคะ ร้านแม่ตาอยู่น่ารักเร่งขอบคุณค่ะคุณธัญลักษณ์ น้องนอนใส่แว่นด้วย ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์จ้ะ ครอบครัวนี้อบอุ่นน่ารัก ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ดึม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  ใครปิดตาไม่เต้าเดี๋ยวปวดหน่อยเปิดหน่อยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยมีเด็กปิดตาไม่เต้าแล้วช่วยด้วยค่ะ ตาเอ๊ะ <laughs> อู้ช่วยด้วยค่ะทุกคนช่วยแม่เต้าด้วยค่ะมีเด็กแกล้งค่ะ อะไรนะลูก อยู่ๆหมดแรงใจค่ะอาจารย์เวทโกนเรียกว่ากินนมก่อนลูก ข้าวกินแล้วเล็กเดียวพอไม่คิดกินข้าวก็กินข้าวพอไม่คิด อู้ อู้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะใช้เวลาคุ้มค่าใช่ค่ะเวลาลูกมาล้านมาก็จะอยู่กับลูกกับล้านแต่ถ้าว่าลูกกับล้านยุ่งเตียวก็เราก็ใช้ชีวิตส่วนตัวไปนั่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไปดูไลฟ์สดป่ายูมาใช่ค่ะพี่ยูลงมาใต้แล้วแต่ว่าพี่ยูไปดูงานที่หาดใหญ่ ป๊าป๊าไปดูร้าน วังล้มเมืองใช่ไหมคะ อ่าเห็นไหมยูจินบอกใช่ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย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 ค่ะมีเด็กเก่งค่ะ มีเด็กเก่งไหมเต้าค่ะอุ้ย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 สวัสดีค่ะ บ้านที่ตุงซ่งอยู่นี่อยู่บ้านตุงซ่งนี่ลูก ตอนนี้อยู่บ้านตุ้งสงค่ะ จริงค่ะ พี่เจนจะเปิดค่ะลูกให้นักดนตรีกับแดนเซอร์ได้มีงานทำนะคะ พี่เจนเปิดค่ะเพราะว่าให้นักดนตรีและแดนเซอร์มีงานทำนะคะมีเด็กแกล้งไม่เต้าช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะตาไม่มีตามองไม่เห็นแล้วทุกคน ไปอยู่ไปทำไปธุระที่หาดใหญ่ค่ะ พี่เจนมากี่วันไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าพี่เจนมีงานเลี้ยงกับเพื่อนด้วยรองานเลี้ยงด้วยนะคะ วันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าวันที่ยี่สิบห้าน่าจะมีงานเลี้ยงพี่เจนนะคะพี่เจน เลี้ยงรุนกับเพื่อนนะ สวัสดีกับป้อม เอกครับสวัสดีกับป้อม หนุนก็บอกว่าสวัสดีกับแม่เท่าด้วย อยู่ๆมาได้แล้วแม่เต้าดีใจไหมดีใจแลแต่ว่าแม่เต้าไหวขึ้นไปอยู่แต่ว่าแม่เต้ามันทำงานก่อน พออยู่จินมาก็เราไหวขึ้นไปแล้ว อยากให้แม่เกดมาทุ่งใหญ่ โอ้ขอบคุณค่ะไปบ่อยอยู่นะลูก คุณแม่อยู่สวยมากค่ะขอบคุณค่ะน่าเอ็นดู มากๆค่ะ นนท์ก็บอกว่าอยู่ๆน่าเอ็นดูมากๆค่ะ